เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ แอล อี ดี นะครับผมอันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ ใต้ตะกร้าหน้าเป็นรุ่น สี่สิบ วัตต์นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นขาวต่ำเหลืองสูงนะครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำนะครับ เส้น cut off นะครับ คมนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ตั้งเผื่อคนซ้อนไว้ไว้แล้วนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ ต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็เพิ่มสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไฟสูงล้วนๆเลยนะครับผม ไว้กดพาร์ทเวลารถจะเปลี่ยนเลนหรือจะเปิดดูแป๊บเดียวนะครับ ก็จัดไปครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าแสงที่เห็นเนี่ยว่ามันเข้าตาไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูย้อนแสงกันนะครับ ดูย้อนแสงกันแบบนี้นะครับ มองเข้าไปเห็นไฟหรี่เลยนะครับผมไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ คู่เดียวจบนะครับ SUNBEAM พร้อมประกัน หก เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งครับ